วันนี้เราจะมาแข่งกันทำสไลม์ใครสวยสุดเอาไปเลย
เย้
เสียงปรบมือ
วันนี้นะคะทุกคนพวกเราเนี่ยจะมาทำสไลม์เสี่ยงดวงนั่นเองพี่ฟิล์ม
ใช่ครับผม
นี่พี่ฟิล์มเห็นตรงข้างหน้าเราไหมคะเป็นแก้วสีแดงเดี๋ยวเรานะจะสุ่มคนละห้าสีแล้วออกมาทำสไลม์แล้วมาดูกันว่าห้าสีที่เราสุ่มมาเนี่ยใครจะสวยสุด
อ่าฮะ อ่า อ่ะซึ่งเพื่อนๆเนี่ยก็ขอกันมาเยอะมากนะขอแบบถล่มทลายนะครับว่าอยากให้กลับมาทำสไลม์นะทุกคนอยากดูการทำสไลม์จัดไปวันนี้ แต่ว่าวันนี้อ่าถ้าเกิดเราทำเสร็จแล้วเพื่อนๆช่วยโหวตด้วยนะครับว่าของใครสวยกว่ากัน
ใช่ค่ะทุกคนซึ่งเรานะคะก็มีหลายๆสีอยู่ในนี้แต่เราต้องสุ่มเอาเออมาพร้อมยังพร้อมยัง
อื ม พร้อมมา
ยิงฉุบกันนะคะทุกคนเราจะเลือกคนละห้าสีแล้วก็เอามาผสมกัน
ได้งั้นก็ยิงฉุบปุ๊บก็ผัดกันเลยเนาะ
เห็นไหม ได้ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิง
ยิงยาวว่ายิงฉุบเอ้ย
อ่าเลือกก่อนเลยนะคะ
ฟิล์มเอาเป็นสีนี้แล้วกัน
มาดูกันว่าจะเป็นสีอะไรเปิดเลย
นี่เลยเปิดไหม หนึ่งสองไป โอ้ยสีเขียว
หยิบหยิบไปตรงพี่ฟิล์มเลยก็ได้นะ
ต่อไปละใคร
หยิบไปตรงพี่ฟิล์มเลยอ๋อโอเคอุ้ยอุ้ยเฉียวไป
อ่าไว้ไว้ฟิล์มกันโอเค เอาไปตามโฟกัส
มาต่อตามโฟกัสนะ
อือ
เอาเป็นสีตรง นี้แล้วกันอุ้ยอันนี้คือแบบเอานะ
อ่ะ โอ้ย
อุ้ยโฟกัสได้เป็นสีส้มอุ้ยเขียวส้มเอาขึ้นมาดูดิทุกคนคือสีแบบ
คือ นี่
เห็นเห็นเห็นโฟกัสในกล้องไหม จะเห็นเราในกล้องไหม
คือสีเขียวเนี่ยส่งกับสีอะไรถึงจะสวยอะโฟกัส
โอ้ไม่รู้ว่าสีส้มก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะทุกคนมา
ใช่ อ่ะยิงจบอีกรอบไหมเอ้ย
พี่ฟิล์ม รีบรีบเลยผัดเลยยิงชุบอีกรอบนึงยางยิงยาวปากกระเป๋า
เอาเปล่ายิงชุบอ่ะตามโฟกัส
เอาเป็นสีนี้ละกันนะคะหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
หุย
ส้มม่วงมันเป็นยังไงอะโฟกัส
โอ้ย นั่นเดี๋ยวนะส้มม่วงจะเป็นยังไง นะคะทุกคนต่อไปก็สีม่วง
ต่อไป ตาฟิล์มแล้วกัน
ตามพี่ฟิล์มเลย
เอาอันนี้แล้วกัน
หนึ่งสองสาม
นี่นะ อ้าวโอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยสีเขียวกับสีเหลือง
ออกมาเป็นสีเขียว
มันจะแบบเขียวขี้ม้าแน่เลยทุกคน
มา
มาให้ชมต่อ
ยางยิงยาวประกอบยิงชุบ
อืมฟิล์มได้เลือก
มา
เอาสีนู้นแล้วกันนี่ไกลๆไกลๆไกลๆอันนี้อันนี้
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้หนึ่งสอง
โอ้ยสีม่วง
เฮ้ย เริ่มละ
เฮ้ยมันจะสวยไหมเนี่ย
เริ่มไม่ใช่ มา
อุ้ยมันสวยไหมเนี่ย
ขอเป็นสีนี้แล้วกันนะทุกคน หนึ่งสองสาม
โอ้ยไอ้สีนี้สวยอะ
เฮ้ยสี สีแดงเอ้ย
สีเหมือนสตรอเบอรี่เลยอะสีแดง
สีแดงไหมเหมือนจะเป็นสีแดงเนาะนี่นะทุกคนตอนนี้ที่โฟกัสได้มาสามสีก็คือ แต่โฟกัสว่าของโฟกัสอะสีม่วงน่าจะพา drop
เหรอ
เพราะว่าสีม่วงเข้มสุดในเนี้ย
ใช่คือตอนนี้พี่กำลังดูอยู่นะทุกคนเดี๋ยวเราจะ
ใช่ไหม
นี่ฟินดูได้นะทุกคนเห็นไหมมีสีเขียวมาซ้อนกับสีเหลืองนะทุกคนก็จะเห็นสีคร่าวๆก่อนนะ ใช่ป่ะได้ไหมเนี่ย
เออใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันอ้าวตาเราก่อนขึ้นมาต่อ
มายางเยี่ยว
ยิงยาวโอ้
อ่ะกันเลือก
ยิง
เป็นสีนี้แล้วกันมา
ไป โอ้ทุกคนได้สีแบบม่วงมาแค่สีเดียวตอนนี้ต้องไปตัวดิอุ้ยนี่สวยอ่ะ
อุ้ย สีชมพู
ดูดิเลย
นี่สีสวย
ฟิล์มเอาไป
แต่ยังไงสีม่วงก็ต้อง
หุย
ยังไงเรียบร้อย
สวยนะม่วงชมพูอ่ะ
เออเนาะแต่แบบอุ๊ยแต่สีชมพูอ่อนกว่าเดี๋ยวเราเข้ามาผสมทีเดียว
อ่ะลองดูรอดูฟิล์มเอาอันนี้แล้วกันทุกคน
หนึ่งสองสามอุ้ย
โอ้มันจะออก
สีฟ้าเอ้ยแต่สีนี้เหมือนน้ำทะเลเลยอะ
ดูดิ มันก็เข้านะอันนี้มันเข้ากัน แต่ สีเขียวกับสีเหลืองเนี่ยจะเข้ากันไหม
เออ เออ
ไม่แน่ใจเอามา
ตาสุดท้ายแล้ว
ยิงอยู่อีกรอบหนึ่งยิงชุบโอเคเลือก อะไรอ่ะ
สีนี้นี่นี่นี่ หนึ่งสองสาม
เฮ้ยสีอะไรอ่ะ สีเหลืองแป๊ดนะ
ใช่เหรอ
เออ
ให้สีออกเหลืองโอ้ยเหลืองเลยอะ
เหลือง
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 มาโฟกัสครบแล้วเรียบร้อยนะคะ
โอเค พิมเอาอันนี้แล้วกันอันไกลๆนะทุกคน
หนึ่งสองสามหืมนี่สีฟ้าน้ำทะเล
หุย หุยนี่ไง เอ้ยสีสามอ่ะ
นี่โฟกัสได้เป็นสีเหลืองอันนี้โฟกัสสีเหลือง
มา เอาเป็นก็สีเหลืองเหมือนกัน
สีชมพู
ของฟิล์มเป็นสี สีอันนี้ก่อนสีเขียว
แล้วก็สีส้ม
ของฟิล์มได้เป็นสีอันนี้น่าจะน้ำเงินนะเข้มนี้มานิดนึง
อันนี้สีแดง
ของฟิล์มได้เป็นสี มันคล้ายๆกันนะ
แล้วโฟกัสก็ตัดด้วยสีม่วงนะคะทุกคน
ของผมก็สีม่วงเหมือนกันนะ
เริ่มเครียดแล้ว
เริ่มเครียดนะ
เริ่มเครียดแล้ว
อยากรู้ว่ามันจะสวยหรือเปล่ามาทุกคน เริ่มเลยดีกว่าพร้อมไหม
เฮ้ย พร้อมแล้วเดี๋ยวโฟกัสเข้าใส่สีม่วงทีหลังดีกว่าทุกคน
อ่าได้นะ
มาอย่างแรกเลยโฟกัสจะใส่เป็นสีนี่เลยสีแดงนะคะ
ฟิล์มก็จะใส่สีนี้ก่อนนะฟิล์มอยากเห็นสีเหลือง
นี่
นี่
อ่ะ
ชน
ไปใส่เลยหุ้ย้
ไป โอ
แจ่มอะ
โหโคตรโหดอะ
โหดอะ
สีแบบเหลืองอะ
นี่
โอ้
ต่อไปสีส้มแล้วกันนะคะ
ไว้สีน้ำเงินแล้วกัน
อ่ะไปใส่เลยนี่หุ้ยหุ้ยสวย
ไป อุ้ย เฮ้ยสีมันสวยจัด ดูดิ
ไม่ต้องคนละ
โอ้ยสีมันก็สวยอ่ะ
เออรู้แล้วรู้แล้ว
นี่ทุกคนผมอยากลองคนอ่ะดูดิ
อย่าค่อยคนนะอย่าค่อยเอาคนเลยก็ได้หุ้ย
ดูก่อน โอ้ยเป็นสีเขียว
หุ้ยแต่สีเขียวนี่สวยอ่ะ มันสีเขียวมุกมุก
นะต่อแล้วก็เทสีเขียวลงไป
ไปโฟกัสจะ ใส่เป็นสีเหลืองนะคะ
ผมใส่สีเขียวนะครับ
อันหนึ่งนะอ่ะไปใส่ไปเลย
อุ้ยอันนี้มันจะมีความเขียว
เฮ้ยเป็นของโฟกัสดิ พระอาทิตย์เลย
อุ้ยกันเหมือนพระอาทิตย์เลย
โอ้มา
อ๋อเป็นเขียวนำนะตอนนี้ทุกคน
ต่อไปโฟกัสสีชมพูนะคะทุกคน
อ่ะอุ้ยสีเขียวมันสวยมากเลยอะ
เอ้ยนี่
ต่อไปมันจะใส่
มันใส่แล้วสีมันรวมกันแล้วมันก็สีเดิม
มันใส่สีน้ำเงินนะทุกคนไปครับ อุ้ย มันมันมีความมรกตขึ้นมา
แล้วก็แล้วก็ตัดด้วยสีม่วงเนี่ยนะ
ดูดิ อุ้ยสีม่วงสีมันยังไงเนี่ยเอานะ
เฮ้ย เครียดเลยไม่ใส่ได้ไหมล่ะ
ขอดูสีอื่นกัน
เดี๋ยวมาลอง
เฮ้ยมันสีเขียวสวยมากทุกคน
เฮ้ยแต่ของโฟกัสเป็นสีส้มอุ้ย
มันสีเขียวแบบมันมรกตแบบ
ของของโฟกัสส้มเลยอะ
สวยมากอะเออของกันมันมันเหมือนอันนี้เลยอะเหมือนอัญมณีแบบรูบี้อะพวกรูบี้แบบนี้เลย
เออมาก็
อ่าดูสีม่วง
<laughs>
สวยไหมเนี่ย
เอ้ยแต่สีม่วงไม่ได้เข้มมาก
มาทุกคนกดไลค์กดใจเราหนึ่งทีนะครับไป
<laughs>
วิ่งล่ะ โอ้
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยก็ได้นี่ไม่ได้แย่
อันนี้คือเรามีสีม่วงที่เหมือนกันนะผมลองคน อุ้ย
สวย
อู้ อุ้ยมันเป็นเขียวที่แบบ
เออโอ
มีความเติ้มม่วงๆเข้าไปแล้วแบบมันสวยมากเลย
เฮ้ยของโฟกัสสีเหมือนอันนั้นอะชามะนาวอะ
ของฟิล์มเหมือน
เหมือนสีเขียว
เหมือนเขียว
มาทุกคนต่อไปเราจะใส่น้ำยาทำสไลม์กันนะ
มาได้เวลาแล้วครับทุกคน
เฮ้ยแต่โฟกัสเหมือนชามะนาวนะเหมือนไหมก็คล้ายๆเนาะ
ของฟิล์มเหมือนอะไรกันว่า ฟิล์มเหมือนชาเขียวแอปเปิ้ล
เหมือนน้ำแอปเปิ้ลเลย
เลยเนาะ
มาทุกคนมาใส่กันเถอะค่ะ
ไป เหมือนเหมือนมรกตเลยไหมครับ นี่ใส่เข้าไปแล้วนะทุกคน แล้วก็คนไปครึ่งชั่วโมงนะครับทุกคน
ไม่ถึงหรือเปล่า
ไปครับ โอ้โอ้ คนอีกสามสิบนาที
คือสีแบบ
สีสวยนะ
เนี่ย
โอเค
เอ้ยก็ใส่สีม่วงไปก็ไม่ได้แย่
เรียบร้อยนะครับทุกคนและตอนนี้เราก็
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลอง ยืดกันนะครับว่าเป็นอะไรอะ
นี่ของโฟกัสนะคะจะเป็นสี ส้ม แบบนี้เลย
และผมก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้เลย
เอาล่ะ
มาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับเราจะมายืดให้เพื่อนๆดูนะครับเพื่อเป็นการตัดสินใจนะครับว่าของใครสวยกันระหว่าง
ใช่
ของผมกับของโฟกัสนะทุกคน
มา
นี่เลยครับ
ไปนะ
โอ้ยดูดิ เอ
หนึ่ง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 
อ I can see อะไรนะ
For me เดี๋ยวต้องทำหน้าแบบน่ากลัว
จริงเหรอดูดิผมยืดมากอะทุกคนทุกคนชอบยืดใช่ไหมว้าวไม่นะ
โอ้ เดี๋ยวเออ ทุกคนดูพี่ฟิล์มอ่ะ
อ่ะทุกคนคิดว่าไงของผมนี่เห็นไหม
ของโฟกัสสวยกว่านะคะทุกคนเพราะว่าของโฟกัสเนี่ยสีส้มนะคะ
สีพี่ยังสวยอ่ะ เออสีของพิมก็สวยนะเพราะของพิมเป็นสีเขียว
ของโฟกัสสีเหมือนอันนั้นอะเยลลี่
ของพิมก็สีเหมือนเยลลี่ลูกตานะเหมือนจอนนี้เลย
สตรอเบอรี่
ไม่ใช่
อะไร
จอน
จอนนี่จอนนี่
จอนนี่ นี่ครับดู
อย่างนี้อย่างนี้เออ
ฮะดูไงนะ นี่ดูนี้ดีกว่านะครับทุกคน
เอ
นี่เลย
เสียวบรอกโคลี่เลย
ใช่ไหมล่ะ อุ้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย mini heart อ่ะ
อ้า
โอเคแล้วทุกคนก็โหวตกันมานะว่าของพี่ฟิล์มหรือว่าของโฟกัสนะครับทุกคน
อุ้ย
ปิดคลิปไปดีกว่าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดแชร์กันแล้วก็ subscribe นะครับผมแล้วก็แล้วก็ไงแล้วก็ปิดเทอมนี้ก็ลอง
ใช่ค่ะทุกคน
หาอะไรทำมันดูออกกำลังกาย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ดูช่องผมเยอะๆนะครับทุกคนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อเติมความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน